ขอโทษนะ แต่ว่าฉันแข็งแกร่งกว่า เหวยซีครับ หลบการโจมตีของพระเอกได้ครับ อย่างหวุดหวิดใช้ท่า slash นะครับ กระโดดถอยหลังไปหาแม่สาวบิสกิตนะครับผม จะเป็นไปได้ยังไง เลเวล 30 potion ที่ฟื้น HP สามารถฟื้นสูงสุดได้แค่ 1,000 HP เท่านั้น และจำกัดที่ 10 ขวดต่อผู้เล่น แต่นายฟื้น HP มากกว่า 20,000 แล้ว HP ของนายมันเยอะไปหรือเปล่า นายจะต้องมีคีประเภทสนับสนุนแน่นอน ในกรณีของเธอ เธอมีคีประเภทโจมตีใช่ไหมล่ะ และเธอต้องเพิ่มคะแนนส่วนใหญ่ลงไปที่ AGI มันจะทำให้เธอรวดเร็วขึ้น และก็พลังโจมตีของคีเธอจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าเธออัพ AGI เข้าไป เหวยจีนี่ถึงกับยิ้มหัวเราะ <laughs> นายพูดถูกแล้วล่ะ แล้วก็ตอนนี้นะ ฉันใช้มานาของฉันจนหมดแล้ว ฉันจะแพ้นายอย่างแน่นอน งั้นตอนนี้ฉันจะฆ่าบิสกิตตัวน้อย แล้วทำภารกิจนี้ให้เสร็จซะ เอกของเราคิดเลยนะครับ หวยซีเร็วเกินไปที่ฉันจะฆ่าเธอได้ แต่ถ้าเธออยู่ภายใต้การแช่แข็งของฉัน แต่ตอนนี้เธอตระหนักได้ว่าเธอไม่สามารถเอาชนะฉันได้ เธอก็ไม่ลังเลที่จะฆ่าบิสกิต และจบภารกิจนี้ แล้วทำไมเธอถึงไม่ทำมันเลยล่ะ มันยากเกินไปที่จะหาโอกาสอีกครั้งเพื่อจับเธอ แล้วคุณจะรออะไรอีก ทำมัน เธอยังไม่ได้ฆ่าบิสกิต ดังนั้นฉันยังมีโอกาสทันทีที่ cooldown ของฉันโหลดเสร็จ เพราะถ้าฉันทำอย่างนั้น นาย ฉันคงจะฆ่านายไม่ได้ นายรู้ไหม ฉันผิดหวังจริงๆ นายคือเป้าหมายหลักของสำหรับเราใน dungeon นี้ ทันใดนั้น skill ของพระเอกก็ reload เสร็จนะครับ พระเอกไม่รอช้ายกปืนขึ้นมา Fist Lock ยิงไปที่เหวยซีครับผมแล้วก็บิสกิตตัวน้อยครับ Little Biscuit ก่อนหน้านี้นะครับเหวยซีได้ส่งข้อความหาบิสกิตนะว่าให้บิสกิตฆ่าเธอซะ แล้วก็จะเพิ่มเงินให้เป็น2เท่า บิสกิตก็ตอบตกลงในทันทีเลยนะครับ และทั้งคู่ก็สลายไปนะครับ You have lost คุณแพ้แล้วนะครับ ดูหน้าตาของเวยซีเดี๋ยวแบบหน้าตาแบบโหสยองขวัญมาก เป็นไปได้ยังไง ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วอ้อไอ้ตุ๊กตาหุ่นเชิดนี่กลับมาอยู่ในกระเป๋าของพระเอกแล้วนะเพราะทุกคนตายหมดนะเธอยังมีโอกาสที่จะเคลียร์ dungeon นี้แล้วกลับไปอย่างปลอดภัยทำไมเธอถึงเลือกตอนจบแบบนี้ล่ะ เพียงเพื่อจะทำให้ฉันแพ้และตายที่นี่งั้นเหรอ มันไร้สาระสิ้นดี โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย บิสกิตฆ่าเหวยซีดังนั้นหุ่นกระบอกจึงกลับมาอยู่ในคลังของฉันและแม้ว่าบิสกิตจะไม่ได้ฆ่าตัวเองตายแต่กลับถูกฉันฆ่าตายเลยไม่มีผู้เล่นอื่น เวนเอ้ยฉันทำได้แค่รอความตายเท่านั้น ความพยายามทั้งหมดของฉัน จะสูญเปล่าในวันนี้งั้นเหรอ ไม่ฉันไม่ยอมรับสิ่งนี้เด็ดขาดฉันต้องการ ชัยชนะ ตะโกนจนเหนื่อย ไม่ มันต้องมีทางอื่น เนื่องจากเพื่อนร่วมทีมของฉันเสียชีวิตทั้งหมดฉันจึงไม่สามารถเคลียร์ dungeon ได้ยังไงก็ตาม หยุนเวอร์จะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่พิเศษอย่างนี้ล่ะ ดังนั้นมันอาจจะมีวิธีอื่นในการเคลียร์ dungeon นี้ได้ เพราะว่าพระเอกของเรานี่ไม่ได้ถูก warp กลับไปนะครับเหมือนกับว่าเขายังไม่แพ้นะ แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันต้องตามหามันให้เจอ กำแพงอากาศ นี่คงจะเป็นอีกมิติหนึ่งของ ขอบเขต อาณาจักรนี้คือ แพลตฟอร์ม อ๋อนี่คงเป็นพื้นที่ทั้งหมดของแพลตฟอร์มนี้ ไอ้แท่นวงกลมนี่นะครับในห้อง dungeon นี่แหละ ปึ๊บ แท่งทรงกระบอกนี่เป็นที่วางตุ๊กตาที่นี่น่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่พี่เอกก็กระโดดขึ้นมาด้านบนนะครับ ยืนหล่อ <laughs> อันนี้ถ้าจำได้นะครับอันนี้จะเป็นข้อความใต้ตุ๊กตานะ ความสิ้นหวังและความหวังอยู่ร่วมกัน เหมือนจะมีตัวหนังสือเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ ฉันเปิดประตูนี้ไม่ได้ ใครแกะสลักของสิ่งนี้กันหรือว่าจะเป็นพวกตุ๊กตา ข้างในนี้ต้องมีห้องแลบอยู่แน่นอน ในการเปิดประตูจะต้องใช้มานา 1,000 มานาในการเปิด mainbrain เหรอ ไม่เอาผมจะเรียกว่า mainframe แล้วกัน mainframe 602 นี้ ใช้ตั้ง 1,000 มานาเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ฉันอยู่ภายใต้ขอบเขตการโต้กลับ ของความสิ้นหวัง <laughs> ฉันมีมานาประมาณ 1,500 ผ่านการต่อสู้ตอนนั้นมาฉันเหลือมานาไม่ถึง 1,000 แล้ว แต่ฉันก็ยังอยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรอยู่ดี ใช่แล้วฉันยังใช้มานาไม่หมด ฉันสามารถใช้มานา700แต้มเพื่อแลกกับค่า attribute ทั้งหมด350แต้มได้ ฉันจะได้รับมานา 1,000 โดยทางอ้อม ด้วยวิธีนี้ ฉันยังมีมานาเหลือมากกว่า300แต้ม นอกจากวิธีนี้ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ววิธีนี้คงดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้ ฉันจะทำมัน เพจก็ทำการใช้ mana 700 แต้มนะครับ แลกกับค่า all attribute 350 แต้มทำให้ INT ของเขาเนี่ย สูงมากกว่า 350 นะ เพราะว่าค่า INT เยอะขึ้นเนี่ย maximum ของ mana มันก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ mana เราเพิ่มขึ้นไปด้วยนะ แล้วเขาก็ใช้ 1,000 แต้ม mana เนี่ย ในการแลก จ่ายค่าผ่านทางเพื่อเปิดประตูนะครับ ประตูเปิดออกแล้ว ดิน ตื่นเร็วเข้า นายต้องตัดสินใจ ว่าจะนำพลังทั้งหมดไปไว้ที่นั่น หรือเน้นที่การทำตามแผน ของผู้ติดตามของคุณ หรือ จะทำลายแผนที่ทุกคนทำมา เร็วเข้านายต้องตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะนำพลังงานทั้งหมดไปไว้ที่นั่น หรือจะทำตามแผนของทุกคน ของเราก็ ลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นพ่อหนุ่มหัวทองเนี่ยพูดแต่ประโยคเดิมนะครับซ้ำไปซ้ำมา พระเอกของเราก็เลยถามว่ามันต่างกันยังไงเหรอ หัวทองนี่ก็พูดประโยคเดิมอยู่นะครับว่าคุณตื่นได้แล้วคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงต่อจะนำพลังงานทั้งหมดไปไว้ที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็อะไรเนี่ย ทำตามแผน ของทุกคนที่ติดตามนายหรือทำลายมันซะ นี่คงเป็นโปรแกรมสินะ นี่คงเป็นพื้นที่อิสระสำหรับการทดสอบการเข้าของเมนเฟรมหมายเลข 602 สถาบันวิจัยหุ่น ตัวเลือกเหล่านี้หมายความว่าอย่างไรฉันควรเลือกข้อไหนดีใช่ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันหมายความว่าไงอยู่ดีโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ <laughs> เชื่อในคนที่ติดตามคุณหรือทำลายแผนที่ทุกคนคิดค้นมีบทลงโทษสำหรับการเลือกตัวเลือกที่ไม่ถูกต้อง มันเลือกยากมากตามสคริปต์ของโปรแกรมนี้พวกเขาควรเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ กุญแจสู่ชัยชนะนี้ คงอยู่ในปากของหมอนี่สินะ <laughs> แต่มันไม่ยอมพูดไง <laughs> สิ่งที่ฉันจะได้รับหลังจากการเพิ่มพลังให้กับคอมพิวเตอร์คืออะไรนะ จะอยู่รอดหรือเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของภัยพิบัติ เฮ้ย เมื่อชาติที่แล้วเมื่อชีวิตที่แล้วของฉันเนี่ยฉันเป็นเพียงผู้เล่นระดับหนึ่ง หมายถึงเลเวลหนึ่งอะนะฉันเป็นเพียงผู้เล่นเลเวลหนึ่งฉันยังไม่เคยเจอ quest พวกนี้มาก่อน หากอยากที่จะอยู่รอดฉันต้องเลือกทำตามแผนของทุกคน ที่ติดตามฉัน และฉันก็จะได้อยู่กับน้องสาวฉัน แต่ถ้ามันเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ แล้วฉันควรจะเลือกอย่างหลังใช่ไหม หากภัยพิบัติหลีกเลี่ยงไม่ได้การทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขภัยพิบัติคือทางออกเดียว มีอะไรอีก จุดประสงค์ของการทำแผนที่การประมวลผลให้กับใครบางคนคือการได้รับคุณสมบัติ อย่างที่สามารถแก้ไขภัยพิบัติได้อย่างแน่นอน แล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้ถูกเลือกว่าจะเหมาะสม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่ไม่เคยสนใจที่จะมีพลัง การประมวลผลที่ดีเยี่ยม กลับกลายเป็นว่าได้รับผลตอบแทนเกินจินตนาการ เช่นเดียวกับชีวิตก่อนหน้าของฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะการย้อนเวลากลับมาฉันคงไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเลย ฉันไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะ ฉันแค่ต้องเลือกมัน เป้ของเราเลือกที่จะทำลาย แผนของแผนที่ทุกคนนะครับ แผนของทุกคนนะครับ พีทขอให้สำเร็จด้วยเถิด วาร์ปกลับมาที่จุดเริ่มต้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่าฉันเลือกผิดหรือเปล่านะ